Hi สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกๆคน วันนี้มาพบกับครูแอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้ครูแอนจะมาสอนเรื่อง Daily Routine Daily Routine นั้นหมายถึงกิจวัตรประจำวันของนักเรียน ตั้งแต่นักเรียนตื่นนอน ไปจนถึงนักเรียนเข้านอนในช่วงกลางคืนอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีอะไรกันบ้างนั้น เราลองไปดูกันเลยค่ะ ทีนี้ Daily Routine ของเรานั้นมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยที่เราทำนั่นก็คือ get up get up get up นั่นก็คือการตื่นนอนนั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะคำศัพท์มันจะเขียนว่า get up get up แต่นักเรียนสามารถควบคำไปได้เลยค่ะ เป็น get up get up get up อีกครั้งหนึ่งนะคะ ออกเสียงตามครูแอนด้วยค่ะ get up แปลว่าการตื่นนอนนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนตื่นนอนแล้ว สิ่งที่นักเรียนควรทำต่อไปคืออะไรคะ นั่นก็คือการอาบน้ำนั่นเอง ออกเสียงพร้อมกันค่ะ Take a shower take a shower นั่นก็คือการอาบน้ำนั่นเองค่ะ และต่อไปสิ่งที่นักเรียนควรทำก็คือ get dressed ออกเสียงพร้อมกันค่ะ get dressed นั่นก็คือการแต่งกายให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ และตอนต่อมาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เป็นสิ่งที่นักเรียนจะขาดไม่ได้เลยในตอนเช้า นั่นก็คือ have breakfast have breakfast ก็คือการรับประทานอาหารเช้านั่นเองค่ะ เมื่อรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว นักเรียนก็ต้องไปทำหน้าที่ของนักเรียนนะคะ นั่นก็คือการไปโรงเรียนนั่นเอง ออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ Go to school go to school อีกครั้งหนึ่งค่ะ Go to school แปลว่า การเดินทางไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งการเดินทางก็มีหลายวิธีใช่ไหมคะ หากนักเรียนไม่ใช้คำว่า go to school นักเรียนสามารถพูดได้ว่า walk to school walk to school การเดินไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ หรือจะใช้คำว่า run to school ride a bike to school สามารถใช้ได้หลากหลายใช่ไหมคะ แต่หลักๆแล้วอยากให้นักเรียนได้ใช้คำว่า go to school นะคะ หลังจากที่นักเรียนเดินทางมาถึงโรงเรียนแล้ว สิ่งที่นักเรียนต้องทำคืออะไรนะ หน้าที่ของนักเรียนนั่นเองค่ะ นั่นก็คือการเรียน เราลองมาดูกันนะคะ Study ออกเสียงพร้อมกันค่ะ Study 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 แปลว่าการเรียนนะคะ แต่ถ้า student student จะแปลว่านักเรียนค่ะ นักเรียนอย่าสับสนกันนะคะ และต่อมาค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนแล้วมันจะมีช่วงพักเราเรียกว่าอะไรนะ พักกลางวันนั่นเอง พักกลางวันเราทำอะไรคะ ก็คือการรับประทานอาหารกลางวัน ออกเสียงพร้อมกันค่ะ Have lunch have lunch ก็คือการพักรับประทานอาหารกลางวันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับบ้านใช่ไหมคะ แล้วถ้าเดินทางกลับบ้านล่ะคะ ตอนมาเราใช้คำว่า go to school go to school ใกล้เคียงกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนกลับเราก็ใช้คำว่า go home go home ออกเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ go home และเมื่อถึงบ้านแล้ว นักเรียนทำอะไรต่อนะ อย่าเพิ่งออกไปวิ่งเล่นนะคะ อย่าลืมทำการบ้าน แล้วเรามาดูคำศัพท์ทำการบ้านกันค่ะ Do homework do homework ออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ Do homework อีกครั้งหนึ่งค่ะ Do homework อย่าลืมนะครูแอนออกเสียงอะไรตัวท้ายตัว K นะคะ ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ Do homework มาดูคำศัพท์คำสุดท้ายของเรากันค่ะ Go to bed go to bed ออกเสียงพร้อมกันค่ะ Go to bed แปลว่าการเข้านอนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาลองเอาคำศัพท์เหล่านี้ไปสร้างให้เป็นประโยคกันค่ะ ง่ายนิดเดียวเอง แค่ใช้ subject ขึ้นต้นประโยค และตามด้วย daily routine และปิดท้ายด้วย timing ก็คือเวลานั่นเองค่ะ อย่างเช่น I get up at 6 a.m. I get up at 6 a.m. เป็นไงคะ ไม่ยากเลย เราลองมาดูประโยคอันอื่นกันก่อนเถอะค่ะ แต่ทีนี้ ถ้าสมมุติว่า หน้าประโยคเป็นประธานบุรุษที่ 3 he she it he she it he she it นักเรียนอย่าลืมเปลี่ยนนะคะ อย่างเช่น He has breakfast. He has breakfast.
ตามนี้นะคะ ไม่ยากเลย นักเรียนลองแต่งประโยคกันมานะคะ สักคนละ5ประโยคค่ะ โดยให้ใน 5 ประโยคนั้นใช้ he she it ด้วยนะคะ เพื่อที่จะทดสอบว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจในการเปลี่ยนจริงหรือไม่ และเข้าใจในคำศัพท์จริงหรือไม่ค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดหน้าที่ 36 ด้วยนะคะ เดี๋ยวครูแอนจะรอดูนะคะเด็กๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สามารถติดตามผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ